อ่าท่านใดอยากได้ฟางนะครับ พี่น้องหาก้อนร้อยนะครับหาก้อนร้อยเด้อพี่น้องนะครับ เป็นฟางของแม่หงวนนะครับ อ่าแบบใหญ่เลยเนาะแบบยาวเลยนะครับ บอกยาวเลยครับ ปีนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับฟางงามงามนี่ครับหาก้อนร้อยครับอยู่บ้านยังก็แม่
บนาคำ
บ้านหน้าค่ำตำบลครับ
อยู่ข้างบอนไก่บนาคำ
ตำบลยังก็ตำบลลือ
บอลรู้ข้างมันไก่
ครับข้างบอนไก่บ้านนาคำเด้อพี่น้องห้าก้อนร้อยนะครับ พี่น้องมาเอาเลยงามงามปูดฟางฟางปีที่ผ่านมานี่นะครับเหลือหลายแห่ง
นั่นนี่สาม
ครับยังยังหลายปะจะก่อน
สามร้อย
มันสามร้อยก่อนได้
ก็สร้างสี่ร้อย
อ๋อครับประมาณสามร้อยก่อนพี่น้องพี่จ้าสั่งไปแล้วเดี๋ยวกลับไปนำสักสองสามร้อยครับเสด็จซ้ำได้แล้ว <laughs> ก่อนแบบใหญ่เลยเด้ <laughs> นี่บล็อกใหญ่เลยนะครับ เอามาเอาเด้อพี่น้องเพราะมีฟางไม่มีฟางเด้อมาทางอ่าบ้านนาวัดเนาะข้างๆวัดบ้านนาคำนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรใส่ให้นะครับ เป็นแมงหวนเด้อห้าก้อนร้อยนะครับฟางก้อนใหญ่ๆนะครับ <laughs> นักเดี๋ยวพี่จ้าสิขนขนฟางกันก้อนพนดึงมาไปมันใหญ่แห้ง <laughs> ก้อนบอกใหญ่พี่น้องบอกใหญ่อ่ะนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรใส่ให้ครับผู้ใดสนใจโทรมาหาแมงหวนได้ขี่รถมาเอานะครับฟางห้าก้อนร้อยก็พอเพิ่นนะครับ ใจดีคักๆอ่ะเดี๋ยวไปขนฟางซอยเพิ่นก่อนมันหนักกว่าลูกมันใหญ่ <laughs> ฟางบอกใหญ่พี่น้องอ่ะนะครับ สนใจโทรมาเด้อ